คลิปนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าเวลานั่งรถเมล์แล้วมันมีอาการยังไง เวลานั่งรถเมล์สายสามสิบสอง เนี่ยอาการผมจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหมัน <laughs> แบบมีสีสันเลยเนี่ย อย่างนี้เลย <laughs> หมุนซิ่ว <laughs> เมื่อวานนี้หนักหน่อย ไม่รู้ใคร อยากรู้จริงๆเลยใครนะว่ามันคอยสั่ง <laughs> ให้ลมมันนั่งกบลมยาแล้วบางที พกมีดผมพกมีดอยู่เล่มไว้ป้องกันตัว บางทีผมก็ ตาผมก็จะมัวอย่างนี้เลยเนี่ย บางทีผมก็อยากจะเอามีดปักตรงหัวแม่งเลยมันนั่งทรมานกันอยู่ได้นะ เราเราไปทำอะไรผิดมันบอกมาตรงๆก็ได้จะได้ปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ย ว่าผมไม่ดีนะทำอย่างนี้อย่างนี้มันไม่เข้ากับคนอื่นไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาอะไรเงี้ย เออ ผม ผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดตรงๆอ่ะไม่ใช่นักเลงอะไร พอกลับถึงบ้านเป็นอย่างนี้เลยหน้า หน้าเป็นพระรามเลยตัวเขียว แบบ โอเคแค่นี้ ไร้สาระทิ้งท้องไปวันๆ